คูณสิบสองแล้วทีนี้ ให้ใช้วิธีการใส่วงเล็บนะครับ เพราะนี่คือซาลา ซาลาเปาเดี๋ยวกินไหมซาลาเปาเนี่ย เออดีดีซาลาเปาทีนี้เป็ดบวกซาลาเปามันจะเป็นคำตอบของเราเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จำไว้นะครับครูจะให้เธอใช้วงเล็บใส่วงเล็บ เออตรงนี้มันจะมีอยู่กี่ชั้นไม่รู้คนเนี้ย มันจะมีเครื่องหมายอยู่คูณสองอันแล้วก็บวกอันนึง ครับเนี่ยคือลักษณะแบบนี้ อ๋อ มันอาจจะแบบ มากกว่านี่เรียกว่ามากกว่าสองชั้น สามชั้นนะ ทีนี้ปัญหาของเราเนี่ยต้องคูณให้ได้คูณเป็ดเนี่ยเธอจะออกไหมเป็ดเนี่ย แต่กูเป็นห่วงเรื่องคูณซาลาเปาเนี่ยเพราะมันคูณสองหลักเนี่ย กูเป็นห่วงตรงเนี้ย เนี่ยสองหลัก แต่เคยเหมือนเคยสอนมาแล้ว เออสอนแล้วคูณสองหลักอ่ะแต่คูณหลักเดียวมันแค่เก้าสองก็คู่เก้าสองก็คู่เก้าสองคู่ห้าก็ใส่ทดไป เอาไปพักก่อนพักก่อน สองหลักผมก็สอนแล้วแต่เธออาจจะลืมเพราะไม่ค่อยได้ใช้